สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หมอนั่งคุยกับคนไข้ขาขาดถามสาเหตุเล่าให้ฟังคิดภาพตามยังปวดใจเนื่องในวันสงกรานต์หลายๆคนออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆแน่นอนว่าหนีไม่พ้นการดื่มแอลกอฮอล์และปัญหาเมาแล้วขับจนอุบัติเหตุก็พุ่งสูงหลายเท่าในช่วงเทศกาลและด้วยเหตุผลนี้คุณหมอจึงขอออกมาเล่าเคสที่เป็นอุทาหรณ์เตือนใจโดยคุณหมอเจ้าของ เฟซบุ๊ก สมรส เอ็ม ดี พงละไมโพสต์เล่าเคสคนไข้ขาขาดถามถึงสาเหตุฟังแล้วยังสะเทือนใจโดยได้ระบุข้อความว่าเตือนใจก่อนสงกรานต์โดยคุณหมอถามว่าที่ขาขาดไปโดนอะไรมาเหรอครับคนไข้บอกว่าผมไปซื้อของที่เซเว่นเดินออกมากับภรรยาและลูกอายุหนึ่งเดือนแล้วมีรถพุ่งเข้ามาชนครับคุณหมอถามต่อว่าแล้วลูกกับแฟนเป็นอะไรไหมคนไข้บอกว่าภรรยากับลูกไม่เป็นอะไรครับแต่ผมขาขาดคนข้างหน้าผมเสียชีวิตอีกสามคนถัดจากผมสมองบวมติดเตียงครอบครัวเขาเหมือนตายทั้งเป็นคุณหมอถามต่อว่าทำไมชนเยอะขนาดนั้นล่ะครับคนไข้ตอบว่าเขาเมาครับเลยโดนไปสิบกว่าคนตรงถนนเส้นหลักเลยคุณหมอถามต่อว่าแล้วคนขับเป็นอะไรมากไหมครับคนไข้ตอบว่าคนขับไม่เป็นอะไรเลยครับคุณหมอกล่าวต่อว่าก็ยังโชคดีนะครับที่แฟนกับลูกไม่เป็นอะไรเนอะคนไข้กล่าวว่าผมไม่เคยเมาแล้วขับเลยนะครับหมอแต่อยู่ๆก็ซวยขาขาดโชคดีที่ไม่ตายไม่พิการเป็นผักเหมือนคนอื่นๆผมได้แต่ภาวนาให้เคสผมเป็นเคสสุดท้ายที่โดนคนเมาแล้วขับชนจนขาขาดแต่ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับคุณหมอก็เงียบไปพักใหญ่ๆเขียนรายละเอียดการรักษาให้คนไข้ไปก็คิดไปได้แต่คิดในใจว่าหมอก็รักษาคนไข้ที่โดนคนเมาแล้วขับชนมาเยอะมากทั้งสมองบวมอัมพาตความจำเสื่อมผ่ากะโหลกขาขาดแขนขาดเพราะคนที่คิดว่าไม่เมายังขับรถไหวตอนนี้ไม่ใช่แค่เมาเหล้าเมาเบียร์ด้วยหัวหน้าครอบครัวต้องมาสมองบวมเลือดออกสมองพิการต้องมาตายทั้งครอบครัวก็แย่ไปหมดคุณไม่ได้ฆ่าคนคนหนึ่งแต่คุณกำลังฆ่าครอบครัวหนึ่งดื่มไม่ขับเมาก็หลับให้เพื่อนขับต่อนะครับหวังว่าเพื่อนๆที่ดื่มจะได้อ่านโพสต์นี้นายแพทย์สมรสพงษ์ละไมแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูผู้หดหู่ไม่รู้ว่าวันไหนจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวเองหรือคนในครอบครัวปลขออนุญาตคนไข้แล้วครับขอรีโพสต์และขอบคุณคนไข้ท่านนี้ที่เตือนใจคนเมาทั้งประเทศและคุณหมอก็ได้โพสต์อีกว่าหมอเสนอทางออกที่เหมาะกับไทยๆด้วยการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ผ่านหนังละครเพลง เอ็ม วี ครับเพราะฮาร์ดพาวเวอร์กฎหมายยังไม่ work ปลูกฝังการดื่มแบบเท่ๆให้พระเอกและตัวละครทุกตัวเรียกรถกลับใครเมาแล้วขับเพื่อนด่าเพื่อนเลิกคบยอมโดนยุงกัดแต่ไม่ยอมทำร้ายคนอื่นคู ลูกดื่มกับเพื่อนแล้วขับไปชนพ่อตัวเองตาย พระเอกทำให้แม่นางเอกพิการติดเตียงกินถึงกระดูก หนังที่พระเอกเสียขาเสียแขนเพราะคนเมามาชน ปลูกฝังให้การดื่มแล้วขับเป็นสิ่งที่คนไทยรับไม่ได้อีกต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ